สวัสดีครับพี่น้องสุภสุขคนครับวันนี้ก็มาพอกับผมครับบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นมาเลาะหาเห็ดช่วงเช้าคือเก่าครับพี่น้องช่วงบ่ายช่วงอัน
ส่งสวยๆให้จะไปเก็บพริกคือเก่าครับ
ช่วงสวยๆเฮาก็จะไปเก็บบักพริกคือเก่าครับพี่น้อง
ครับผม
จังว่าเล็บดำครับพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้อง
<laughs> ตัดแล้วก็ดำคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย
พากันไปหาครับพากันไปหาเช่นเคยครับพี่น้องไป
ครับผมไปครับ
นำบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นเช่นเคยครับ
ไปเลยครับ
บรรยากาศครับ เห็ดดินน้อยครับ
กำลังออกดอก
มื้อนี้คนหลายหลายเนาะบ่าวต้นครับ
กำลังสิออกใหม่
มื้อนี้คนหลายหลาย
เป็นจูม มีคนหลาย อุ้ยเห็นเห็ดเต็มเบี้ย
บ่แม่น
นึกว่าตีดอกเห็ด
โอ้ยน้องเฮ็ดดิน
หนึ่งละดอกสองดอกครับ
หนึ่งดอกสองดอก
ครับ แต่ดอกงามอยู่ด้วย
ดอกไงแต่ว่าต้น
โอ้เถ่าแล้ววะพุ่ง
บ่ได้เลย
บ่ได้โอ้พี่ โอ้พี่ดอกนี้ดอกนี้พี่ โอ้ยตีขาครับขามันก็เอา
เห็ดอะไรครับพี่น้อง ย่างโค เจียละถมไว้น้ำเด้อบ่าวต้น พี่น้องมันบอก
ครับ
ดอกเดียวบ่
โอ้ดอกนึง
ย่างโคครับพี่น้อง
กำลังสิเริ่มออกอีก ครับ สองดอก
หาไปนำกันครับพี่น้องมื้อนี้เห็ด กำลังออกใหม่นำบ่าวต้นเนาะ
แม่น ยังไม่ได้เท่าปานไหน
ถมน้ำเด้อบ่าวต้น
ฮะ
โถอันเคลียร์แล้วก็ถมน้ำพี่น้องบอก
โอเคมาพูด
กำลังขึ้นมาพี่น้อง
มันก็ต้องสิขึ้น ครับ พี่
เกือบเหยียบ โอ้
สองงาน
งามพี่น้อง
มาพุ่งเป็นงานออกมา จะเห็นเงินจ้ะ
กวดแล้วก็ถมให้เพิ่นนั่นนะ นี่ครับพี่น้องเฮ็ดอะไรครับ โอ้
ลอง
สองดอก กำลังงามๆเลยครับพี่น้อง
นี่ครับ นี่บ่
นี่ดอกนี้ โอ้
ได้ว่าเจ้า
<laughs> นี่ครับ โอ้ ไปเบิ่งข้างนอกจ้ะ
หน่อย
อ๋อกำลังเป็นจี
พวกนี้ยกมาว่าไอ้นี่เขาส้มดอก
ครับ
มันก็น่าจะขึ้นอีกว่า มันก็น่าจะขึ้นอีก
เพราะว่าบอกว่ามันตั้งหลายอยู่เด้
โอ้พอได้อยู่ครับพี่น้องพอได้แกงอยู่แต่ว่าดอกใหญ่เติบ
เห็นทางแหลก งามนี่
งาม
เรียกมันครับ
ดอกน้อยมั้งครับพี่น้อง
ถือมันครับ เคลียร์เลยจ้ะ
อนุญาตเคลียร์ด้วยครับพี่น้อง ถ้าบ่เคลียร์มันก็สิบ่พอนะครับเคลียร์แล้วก็สิปกให้คือเก่าครับ
แมน มาหุ้มยังออกนานที่ไหน
พอต้นพอเห็นอะไรครับพี่น้อง โอ้ โอ้พี่น้องดอกยางงาม
ยางงามยางงาม
โอ้ใส่ว่าต้นจักดอก
สองดอกเห็ดลาแหลมที่
เฮ้ย คือบ่เห็น
อู้ยางงาม
อีกดอกนึง โอ้ย
มาเจอไงมาพุ่ม
ดอกยางไง
อุ้ยพี่ดอกนึง
โอ้ ย
จุ่ม
คุณน่ะพี่น้องโอ้ย
มันกำลังจะออกอีกแท้
มาต้น โอ้ยพี่น้อง
นี่เป็นเพิง
แต่ให้เพิ่งบ่
เอาหน่อยจ้ะ จูมันโอ้ยขา
โอ้โหว่าต้น
อุ้ย มันก็มี
ขออนุญาตเปิดนะครับบ่าวต้นจีบผมให้น้ำเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวโทมให้เด้อครับพี่น้อง ให้เพิ่งบ่าวต้น ให้เพิ่งบ่าวพุ่งก็บ่เห็น
อยู่ข้างๆครับ
แล้วขึ้นก็ได้
โอ้ยว่างเห็ดบอลนี่เลย
โอ้เฮ็ดเพิ่งแย่ต้นบ่าวต้น
แม่เป็นเสือขาไล่
เฮ็ดเพิ่งขาไล่ กำลังออก เนี่ยพี่น้องเขาแบบยางง่ายเลย ช่วงแรกว่ามันสิบ่ได้ล่ะเงียบเหงาพี่น้อง
นะ แกงแสบได้แค่แต่ว่าขมอำลำ
เล็บเพิ่นก็ดำดำบ่ตัดจักเทื่อ
<laughs> มันตัดเดินอยู่ดิบ่าวพุ่ม
ตัด
มันถ้าไปกินบะพริกมันก็ดำอีกไง
แม่นบ่มันก็ออกมาใหม่แม่นบ่ <laughs> ครับพี่น้องหาไปนำกันครับ เอาพี่น้องบ่าวต้นพ่อเฮ็ดแล้ว แต่ละบ่าวต้น
อยู่ขางกระต่ายดอกนึง
เฮ็ดกับไข่เห็นบ่
เอาเห็ดดินก็
เอามาให้ดิ
ดินครับ
พอได้ตื่มกันเนาะ
เนี่ย
เฮ็ดกับไข่
อุ้ยอันนี้เห็ดไข่จีมันจะ
จีมัน
อีจีเห็ด
<laughs>
มันจีมัน ครับใส่ตาด้วย
โอ้พอได้อยู่เนาะบ่าวต้นเนาะ
พี่ดอกนี้
ใช่ล่ะ อู้ ให้ดอกไงเลย
อุ้ย
โอ้ยสองดอก เก็บมาต้น
จับตาได้ไหม
โอ้ดอกใหญ่จ้ะ
ขาไหม ขาหัด
โอ้ย
เอาใครไง
มันพี่น้องมัน
นึกว่าสิบ่ได้แล้วเนาะ
ครับ เคลียร์ครับผมให้เพิ่นนำเลยเด้อ
บ่าวต้นบ่ได้เคลียร์เลย
<laughs> แม่นบ่ไผเคลียร์
ก็เจ้าเคลียร์
เคลียร์ครับเคลียร์เนี่ย
หามันข้างใน
ถอยแล้วครับพี่น้อง พาพุ่มพ่อ
เออ หาบ่พอ ว่าไปอายป่าจะขอได้เลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเบาพุ่มพ่อเลย
ครับ
ย่างมาพ่อพอดี <laughs> มาเปิดแห้งเปิดแล้วก็ผมให้เพิ่นนำ ให้เพิ่นอันแล่นเสียเฮ็ดนี่สั่นตัวเวลาเปิดให้เปิดเฮ็ด อย่าให้บ่าวพุ่มสอนหลาย
โอ้ อย่าให้บ่าวพูดสอนนะพี่น้องเด้อ
ให้พี่น้องย่างไปนำกันครับ
ซองมึงนี่ดี
มันอยู่ใต้ใบไม้เมื่อกี้บ่าวพุ่มก็ย่างมานี่ล่ะ
แต่บ่าวพูดเห็นบ่เห็น
มาเตะใบไม้แถวนี้ล่ะ <laughs> หาย่างเตะใบไม้หรอ เพราะว่ามันเสียงอยู่ใต้ใบใต้ใบบ่ว่าต้น
มันไปไหน
เฮ็ดหยังกันบ่ต้น
อันนี้เห็ดดอกมันน้อย
มันน้อยบ่โอ้นั่นได้บ่
อันนี้ก็เท้า
เฒ่าบ่ เฒ่าคือเจ้าอะเนาะ
นี่ก็
ได้บ่
เท้า
ที่นี่ นี่ เห็ดขม
เห็ดเผง
เห็ดผึ้งขม
แม่น
สีม่วงๆเนาะ
นี่
อ๋อพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็บ่าวภูมิแม่นเสื้อเห็ดกินหรือว่าเสื้อเห็ดอิหยังพี่น้อง กำลังขึ้นเต็มนึงครับ โอ้มีรุ่นครับพี่น้อง นี่อีกจัก มือสองมือครับพี่น้อง กำลังครับ กำลังเดินเสื้อครับ หยังบ่าวต้น
เฮ็ดหยัง
ไม่น่าแลบ่
โอ้มันบูนหากไม้ขึ้นมาไหม
ดีๆเด้อ
เนี่ยตัดไม้หากไม้ก่อน
เอางามเลย <laughs> โอ้
โอ้ นี่หากไม้ ได้อยู่
ได้อยู่
เอา ใส่ตาเลย
พอได้แกงครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะไปเบิ่งหม่องเก่าอีกจักหน่อยก่อน
ไปเบิ่งหม่องเก่าจักหน่อยครับพี่น้อง
เห็ด
ย่างทั่วป่าล่ะครับ
มันกำลังเสื้อมันกำลังเดิน
เสือมากำลังเดินครับพี่น้อง
ฝนเศร้าตกหมู่บ้านแบบมันกำลังแดด
เห็ดผึ้งแง้ครับพี่น้อง อันนั้นแม่นบ่บ่แม่นบ่แม่นอ๋อ มีดอก
ส่วนขา
กำลังขึ้นมา
มื้อเช้าก็ได้อยู่ทางคุณดอกนึง ว่างเป็นนี่ละ
เห็ดบ่มีก็ถิ่มเนาะบ่าวต้นเนาะ
เห็ดมันบ่ได้หลาย
เห็ดหลายก็ว่างเป็นชั่วโมงก็พอแล้ว
เห็นหลายเขาต้องจัดระเบียบมันตัว โอ้ดอกเนา
อุ้ย
สองดอกเนาะ
ได้บ่
ได้ไหนมันเน่า
แม่นบ่โอ้เสือกำลังแล่นครับพี่น้อง
เสียงก็ได้อยู่ไม่บ่ เพราะว่า โอ้ยตูม
แม่นบ่อุ้มน้องตุ้ม โอ้ งามเลยครับ โอ้
สวยงาม
ย
สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง
ครับ ไปเคลียร์แห้งเลย เคลียร์แล้วก็ปิดให้เพิ่นนำแหน่
เขียนก็เขียนด้วย
ให้เสือเพิ่นแล่นแหน่ นั่นเฮาก็ได้หม้องนี้ครับว่าต้น บ่าวนี่
ก่อน
บ่าวภูมิเห็น <laughs> ดอกนึง
จะเห็นดอกเดียวเลยเนาะ
โอ้ยได้หลายดอกเด้อ
ได้บ่ได้บ่
ได้อยู่ครับผมให้เพิ่นนำเด้อ ปิดไว้เพิ่นนำ
เดี๋ยวตรวจเบิ่งก่อน
คือบ่ ปิดไว้เพิ่นนำ เห็ดผึ้งพี่น้อง อุ้ย สามดอกแล้วบ่าวต้น
เห็ดผึ้งแง่
กำลังออกเชือก
สามดอกแล้ว ผมว่าเขาจะว่าเขาเจ้าได้อยู่ดิ
เขาเจ้าได้อยู่
ทนก่อน
เอามาใส่บ่าวต้น
ได้นี่เหมือนดอกนึงนี่ดอกนึงนี่นี่ดอกนึง
สามดอก
อยู่หม่องเดียวกันสามดอก หาต่อ
เดี๋ยวพี่น้องหาตอนมันนำกันครับ จักหน่อยจะเข้า จะออกจากป่าแล้วครับ มันสวยแล้วครับ บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นย่างหาคนละหม่องเลยครับพี่น้องบ่าวต้นพ่อเห็นนั่นแหละครับเลยฝ่อแลนมา สามดอกที่บ่าวต้น โอ้
สิพ่อแล้วว่า
โอ้เปิดจิตหัวกำลังออกมา
ครับ มันออกมาหันบ่วะ
ต่ำตึกต่ำตึกเนาะ
มันผุดผุดขึ้นมาหันนี่ดอกนี้จนเน่า
โอ้ยสิเต้นต่ำตึกต่ำตึกเนาะ ตีไหนเพิ่นนำเด้อ
เอาใส่น้อยมัน
เอาใส่หม้องใดกับบ่าวต้น
ดอกงามตัวมันกำลังขึ้น
กำลังขึ้นเอาครับพี่น้องบ่าวพุ่มกับบ่าวต้น สิขอลาเมื่อเฮือนครับพี่น้องเอ้าใส่เฮ็ดบ่าวต้น
เห็ดนาแลนะครับโอ้มีแต่ดอกงามๆดอกใหญ่ๆเห็ดกับไข่เลยสองดอกครับ
โอ้ได้หลายเนาะบ่าวต้นมื้อนี้ได้พวกแกง
นี่แกง
ใหญ่เติบครับพี่น้องได้หลายกว่าเมื่อวาน
ใหญ่หนึงแล้ว ครับผม
โอ้พี่น้องต้องมาใหม่เสื้อเห็ดกำลังแล่นครับพี่น้อง
มื้ออื่นว่าสิบ่มานะพี่น้องว่าสิพัก
แม่นมื้ออื่นว่าสิพัก
อันเห็นดอกจุ่มมันหลายนี่ไหมดอกจุ่มจังซี่ไหมบ่พู
เห็นดอกจูมมื้อนี้โอ้ยใจมันฮึดๆพี่น้อง
นี่ดอกจุ่มนี่พี่น้องเห็นบ่
โอ้ย
แบบนี้หลายอยู่มื้อนี้ได้อย่างหลาย
ใจมันฮึดพี่น้อง
แม่น
ถ้าพ่อเห็ดถ้าบ่พ้อเห็ดก็คือบ่ฮึดเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ
ก็คือจ่อยไปเลยครับก็คือเงียบคือมื้อเช้าเลยครับคลิปแรก <laughs> ช่วงเช้าแล้วครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นสิไปเก็บบักพริกครับช่วงสายๆครับไปหดสวนนำครับ หลังจากออกจากป่าสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ